กราบสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องแบบเก้า Channel X สามวันนี้ผมมาวันนี้ก็อยู่ผมแอดลอนนะครับเพื่อนเพื่อนมา วันนี้ก็มาจัดในทุน สามสิบสอง เกมกิเลนนะครับ Way of Qilin นะเมื่อนั้นในเวลาตีสองสี่สิบสองนาทีโอเคมาขอเริ่มเลยแล้วกันนะวันนี้ รอบที่สามการเอาเข้านะเพื่อนนะมา auto ดีว่ามา เอาหน่อยกึ่มๆแล้วมาได้ กระบองกระเบียร์อะไรสักหน่อยมาวันนี้ก็อืม วันนี้กินแล้วมันไหลเมื่อนะ วันนี้ก็เลยแบบไหลมาเล่นในช่วงที่อันดึกๆเลยเพื่อนนะโอเคไหม หนูจะได้อะไรหรือเปล่านะวันนี้ มา โอ้โห งบทุนน้อยวันนี้งบน้อยๆเออ โอ้โหเอาเข้าสามรอบก็ถือว่า เก้าสิบบาทแล้วนะเพื่อนๆนะเออถ้าไม่นับเศษนะเออ โอ้ก็เกือบร้อยอยู่ไหม โอเคแต่ว่าดอกนี้ก็อืมพอมาอยู่ ก็เล่นเบ็ดหนึ่งเงี้ยมา แล้วก็ไปไม่เคยจะไกลเท่าไหร่เออ มา โอ้โหมาก็พอได้ไหลได้อะไรอยู่นะเพื่อนนะ โอเคครับไปกันต่อเพื่อนนะ โอ้โหสวยไปเลย ยังไงเจเลอร์เอ้ยลุ้นเคได้ป่ะโอ้โหเจมาแทนนี่วายมาเคมาสวยเลยโอ้โหคอมโบสวยเพื่อน มาเอาแล้วไง เอาแล้วไงโอ้โหมาดีว่ะ เยี่ยมเลยนี่ไม่ต้องแบบนี้หรอวะ อือ จ่ายไปได้ยี่สิบสองบาทโอเคขึ้นมาที่ห้าสิบเจ็ดบาทเดียวร้อยแล้วว่ามา จากทุนน้อยๆนิดๆเล่นก็ถือว่าเล่นขึ้นยากมากนะเพื่อนนะ แหม โอ้โหแต่เป็นเอ เอาไม้เดียวแต่ก็งั้นนี่โอเคครับผมว่า เออไม่ได้อะไรมากมายอ่ะ มา จ้าเป็นดอกครับผม เน้นเน้น แตกแต่ละดอกเริ่มเริ่มมาแบบจ่ายเน้นๆนะเพื่อน โอ้โหประกาศ โอ้ยมีแตกต่อเพื่อนมาเดินเบ็ดวะ เบ็ดสองต้องมาแหละ เออเบ็ดหนึ่งมันชงทำมาอย่างดีอ่ะ อือหือโอ้โหปาไว้ เจเริ่มหนึ่งคิวมาแล้วเปล่าไม่มายังไม่เข้า โอเคจ้าไปแล้วจังหวะนี้ เกียร์รวยลากไปยาวๆสิบมาแล้วเปล่าเจเลอร์ไปหนึ่งดี วายสี่ตัวห้าตัวเน้นๆโอ้โห โอ้โห ยาวๆไป โอ้โหคอมโบนี่จ่ายเยอะอยู่นะ โอ้เจ็ดสิบห้าบาทเพื่อน ขึ้นมาร้อยยี่แล้วโอ้โห จากที่เล่นแบบกว่าจะเคิร์นนะอันดูดก่อนหน้านี้ก็โอ้โหพอสมควรนะ รอบนี้ก็ถือว่าปัง ใช้ได้มา ไหลก็ต่อผมมา ร้อยยี่สิบสามแล้วครับตอนนี้อืมไหลยาวนะเออใช้ได้เหมือนกัน มาจากไม่ต่อครับผม ขึ้นมาร้อยก็โอเค ไม่เอาอะไรมากขอให้ได้เขาวงค่าเบียร์ว่าทุนน้อยเออ เราจะไปเล่นให้มันขึ้นหนักก็บางทีมันก็ก็ใช้ที่ยากหนึ่ง มันอาจจะเล่นได้แต่อยากได้แบบหนักๆแต่ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะเพื่อนนะ มาวันนี้ก็ เอาหน่อยเว้ย หิวลงหิวเหล้าหิวเบียร์อย่างวันนี้เออเอาไอ้มอนได้ค่า สักหน่อยอะเบสซี่นะ เออเบสซี่ต้องเข้าแล้วจังวันนี้ มา เกมกิเลสนะเพื่อนนะ โอ้โห เอาจริง scatter ยังไม่มาเนี่ย ไม่มีให้ลุ้นด้วยซ้ำโอ้โหเงียบมาก งงจริง เจเริ่มหนึ่งจังหวะจังวันนี้ ก็ได้ไปที่หนึ่งบาทนะ โอ้จากร้อยเจ็ดสิบห้าหรือเปล่าอย่างนี้ที่ขึ้นไปสูงสุด แล้วนี่ร้อยต้นร้อยจังวันนี้ โอเคจังไปไลค์กันไปครับผมมา หนึ่งบาทหกศูนย์บนสวัสดิ์ โอเคมีต่อหรือเปล่า มีต่อหรือเปล่าอือหือ มา เก้าสิบสองบาทนะครับตอนนี้จังวันนี้ โอเค โอ้โหโอ้โห ปะโถ อะไรกันเนี่ย ยังไงกันต่อละเหรอ เจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับผมจังวันนี้มา ลงจาก จากร้อยกว่าเหลือเจ็ดสิบแล้วครับตอนนี้เฮ้ยยังไงเจ้านี้โอเคมาแล้วเพื่อน ฟื้นคืนชีพมาจากนี้ครึ่งกระดานเจเลอร์คิวาไหลไป โอ้โหประกาศตัวแพงกันด้วย เอาแล้วไงขึ้นมาเหมือนเดิมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้นนะจังวันนี้ได้มาแปดสิบบาทมา เออนี่มันต้องแบบนี้ขึ้นบ้างเลยว่าเออ จะลงอย่างเดียวก็ไม่ใช่แนวนะ มา โอเคสิบไลน์ไปจากวันนี้ เอแต่ไม่ได้ไปเคด้วย ตัวสวยอยู่ได้อยู่ โอ้โหสวยๆนิ่มๆนิ่มๆว่าดี scatter จังหวะนี้มีลุ้นน้ำเบื้อน สามตัวปลาไว้แล้ว โอ้โหจัดไปอย่างเสีย เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยพี่กิเลนโอ้โหมาสักที กว่าจะเข้าอ๋อ อันได้ตกมันหนึ่งตัวนะเพื่อนนะ แต่โอ้โหตรงหมุนก็ได้เยอะเลยสิบสองรอบหมุนกับคูณสองอะ กับของดั้งเดิมที่มีให้หนึ่ง มา เพิ่มเดียวสองก็โอเค เดี๋ยวว่าตกคูณไม่มาถ้าตกคูณไม่มาแล้วเล่นก็ค่อนข้างที่ยากอะถ้าคอมโบนั้นไม่หนักจริงไม่สุดจริงเออ มา แต่วันนี้ก็ต้องลุ้นไม่รู้ว่าแตกไม่แตกนะ โอ้โหก็ถือว่ายังเงียบอยู่ แต่คูณยังค้างอยู่ที่คูณสามเนี่ยเพื่อน อ่าสักทีอย่าไปประกาศ ไหลมาถึงคูณห้าเจ้าวันนี้ โอเค ก็โอ้โหยอดแตก เห็นแล้วเศร้าใจ <laughs> น้ำตาจะไหลเพื่อนนะ เนาะ เท่าไหร่ครับสามสิบสองครับเพื่อนมาก็ถือว่ายังน้อยเบ็ดสี่ผมว่านะ มันน่าน่าได้เยอะกว่านี้ดิเออ ยังน้อยไปนิดนึง เอาละมาจัดกันไปต่อ จัดกันไปต่อ โอเค very good มาก็ถือว่าใช้ได้ โอ้เปิดสุดท้ายเพื่อนอยู่ที่คูณเก้า ไม่ได้อะไรเลยโอ้โห แต่ผิดหวังมากเลยโอ้แบบนี้ก็ไม่ไหวเนี่ย เออน่าดีกว่านี้นะ มาโอเคไม่ไปมา เอากันใหม่เพื่อน โอเคมา โอ้โหมันต้องแบบคึกคักกว่านี้เบ็ดสี่เออ แบบนี้โอ้โห เหงาหน่อยไง <laughs> มา โอ้ย scatter อีกสักทีมาให้โอกาสแก้ตัวจังหวะนี้ก็ต้องมาแล้ว ตกคูณมีไหมมีไหมโอ้โหตกคูณไม่มีลำบากเลยจังหวะนี้ อะไรกันเนี่ยเพื่อนๆ โอ้ตกคูณแทบไม่โผล่อ่ะจริงๆเออ น้ำ <laughs> ตาจะไหล เออ เอามา แต่ก็ต้องดูว่า เผื่อมันเข้าเออเผื่อมันได้ ก็ต้องพึ่งคอมโบถ้าเป็นแบบนี้ เอามา มา ไปครับพี่น้อง อือหือ จัดกันไปครับ อ๋อ เงียบเหงาเงียบเหงา มีไหม เยี่ยมเลยจังวันนี้ มา โอเค ตอนเจมา เดี๋ยววายไหมจังวันนี้อ้าวพอยแต่พออะไรอยู่ ครึ่งดามเพื่อนครับมา เริ่มไหลไป สวย very good ไปต่อไปต่อ มาคูณเก้าจากนี้คูณเก้ามันเดิมเหมือนรอบแรก scatter รอบแรกอะ โอ้โห ยังเหลือเจ็ดเปิดนะเพื่อนนะเหลือไปเยอะอยู่นะเออ อย่างนั้น combo พอไหลได้ตัวคูณตัวอะไรอยู่ มาได้ฟรีมาอีกหนึ่งครั้งครับหนึ่ง spin โอ้โหจัดกันไปเพื่อน อย่างเหลือเจ็ดเปิดสุดท้ายอะ โอ้โหขอยมาเยอะ มา เอาสักถึงห้าร้อยถึงไหมวะ เออแต่ก็มีสิทธิ์ลุ้นเนี่ยนะเพื่อนโอ้ยแถมอีกหนึ่งครั้ง จากไว้นิ่มๆเนื้อเนื้อเนื้ออันนี้ มาดีอยู่นะ เออไม่ธรรมดาเนี่ย โอเค very good สองเปิดสุดท้าย โอ้โหแถมอีกหนึ่ง spin สุดๆเป็นเลยโอ้โหต้องบอกสุดจริง มา ได้สามเปิดนะ <laughs> แถมแล้วแถมอีกแถมอีกโอ้โหจิตใจมันทำได้เลยเนี่ยแต่ก็ดีไม่ใช่ไม่ดีเออ เอาค่ะละ เอาค่ะละ โอ้แต่ยอดแตกโอ้โหมันน่าผิดหวังมากกับการแถม free spin ให้เนี่ยเออ โอ้ยอะไรกันเนี่ย คูณสิบสี่ครับเพื่อนๆแต่ยอดแตกก็ค่อนข้างเนี่ยน้อย อ่ะเออ โอ้โหดูทรงแน่ตึงแค่นี้ก็พอนะเพื่อนหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาท รวมของเดิมตอนนี้ยอดอยู่ที่สี่ร้อยหกบาทนะได้น้องก็ดีกว่าไม่ได้นะเพื่อนนะอ่ะมาหิวเบียร์หาเอาเนี่ยไปซื้อเบียร์แต่ว่าเออ ร้านก็จะเปิดปะเนี่ย <laughs> อ่ะสำหรับนี้ก็คงต้องลาแต่เพียงเท่านี้นะเพื่อนนะเออ เล่นเอาคอนเทนต์เฉยๆในวันนี้ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับผม